สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ แท็กไทยฟู้ดรีวิว แน่นอนค่ะทุกคนคะวันนี้จะมาชวนทุกคนมากินสุกี้ยากี้กันนะคะ ที่สำคัญวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่จาก Healthy Boy แน่นอนค่ะ ถ้าในเมื่อเราจะกินสุกี้ยากี้สิ่งที่จะทำให้สุกี้ยากี้ของคุณอร่อยและมีสีสันมากขึ้น ขาดไม่ได้นะคะคุณขา นี่เลยค่ะ สุกี้ยากี้ Healthy Boy เขามาด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรค่ะ สูตรที่ 1 นะคะ ให้ดูชัดๆ ใกล้ๆ คุณขาสูตรนี้คือสูตรดั้งเดิมค่ะ ผสมน้ำเต้าหู้ยี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเผ็ดอมเปรี้ยวนะคะ ส่วนสูตรที่ 2 ค่ะคุณลูกค้าขา สูตรกวางตุ้งนั่นเอง สุกี้ยากิซอส Cantonese style นะคะ หรือที่เราเรียกว่าสูตรกวางตุ้ง สูตรนี้ก็จะออกรสหวานและมีส่วนผสมของงาขาวนั่นเองค่ะ ที่สำคัญคุณคะคุณคะ คุณขาการทานสุกี้ให้อร่อย มันไม่ใช่แค่น้ำจิ้มอย่างเดียว มันต้องมีองค์รวมค่ะคุณขาไม่ว่าจะผักสด วันนี้มีเห็ดเข็มทอง มีคะน้า มีขึ้นช่าย และมีผักกาดขาว มีเห็ดหูหนูมาด้วยนะคะทุกคนค่ะ พอผักแล้วเรามาที่ของคาวกันค่ะ ขออนุญาต หมู ส่วนโซนทางนี้ค่ะคุณขา เรามีกุ้งเด้งค่ะคุณขาที่แท็กไทยฟู้ดเขามีขายนะคะคุณขา เดี๋ยวจะโชว์ว่ามันเด้งดึงขนาดไหน มีเนื้อเด้งค่ะคุณขา และก็ มีหมูสไลด์ด้วยนะคะ ไม่พอไม่พอ กินกับแท็กไทยต้องกินให้เต็มจัดให้ครบค่ะคุณขา เรามีซีฟู้ด mix มาด้วยนะคะ ยี่ห้อชองลี อันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากเขาจะมีทั้งเต้าหู้ Thai fish cake นะคะ มีลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีอะไรกันบ้างอะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ที่ร้านเรามีขายค่ะ อ่ะ ขอเปิดก่อน โอ้กำลังร้อนกำลังดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ อุ้ย อันนี้เราก็เติม อันนี้ไปนิดนึงแล้วอ่ะเปิดค่ะ เปิดค่ะ พร้อมค่ะ ทั้งฮอตพอตแล้วก็ย่างค่ะ เปิดพร้อมกันเลยค่ะอ่ะเรามาดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้าง เป็นเต้าหู้เส้นค่ะ ใส่ลงไป เพื่อที่จะให้ครบรสชาติของฮอตพอตลูกชิ้นกุ้งใส่ลงไป ลูกชิ้นปลาใส่ลงไป เต้าหู้ปลาค่ะ ใส่ลงไป อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาทอดใส่ลงไป มี Thai fish cake Thai fish cake เราเอาย่าง แต่จะต้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็มีปลาหมึกเส้นค่ะ หรือเราเรียกว่าปลาหมึกหลอดนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปค่ะคุณขาอ่ะ อันนี้เอาวางไว้ก่อน ทีนี้ดิฉันอยากจะโชว์ทุกคนกับกุ้งเด้งค่ะ ขออนุญาตเอาช้อนก่อน อันนี้นะคะทุกคนค่ะ เนื้อเด้งของเราค่ะ ที่เราละลายแล้วก็แกะออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็ทำเป็นชิ้นพอดีคำเอาลงไปเลย พอดีคำเอาลงไปค่ะ เอาสัก3ชิ้นเนาะ อ่ะ เอาลงไป ทีนี้ กุ้งบ้าง ดิฉันก็เลือกเสื้อ อ่ะ อันนี้กุ้งค่ะทุกคนค่ะ กุ้งเด้งค่ะ เขาทำมาแบบ มันดีมากอ่ะ คือมันเด้งแล้วแบบมันดึงในปาก มันแบบสะดุดในปากอ่ะคุณ อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราก็อันนี้ที่หมูหมักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ turn over มันนิดนึง เดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันไหม้ อ่ะ อ๋อ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ ใส่คะน้าลงไป ใส่ขึ้นช่ายลงไป ผักกาดขาว คือผักอะไรที่ชอบก็คือใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป อ่ะ อันนี้ก็เทิร์นมันนิดนึง อุ้ย คือถ้าหากว่าทุกคนกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะ คุณขา ไม่อยากจะสร้างให้ทุก ไม่อยากจะสร้าง ไม่อยากจะให้ทุกคนอิจฉา คือบอกว่ามันหอมมาก อ่ะ กุ้งก็กลับไป กรุงกรุงกรุงอ่ะ อันนี้นะคะ คือคุณขา เนื้อมันได้โอ้ย หมูเด้งกุ้งเด้งดิฉันค่ะ โอ้ย หมูเด้งกุ้งเด้งดิฉันค่ะคุณขา เราก็รออีกนิดนึง อันนี้นะคะ คือ หมู สไลด์ ไม่มี แล้วก็ ตัดไป กินจริง รีวิวจริง กินจริงนะคะ อ่ะ หูยคุณ นี่เลย แต่อันเนี้ยคือเราต้องแบบว่า เร็วๆนะ คือไม่ได้แบบว่าเอาลงไปต้มอะไรให้แบบว่ามันนานอะไรอย่างนี้ไง ก็แบบ เนี่ยคุณถ้าหากว่ากินคนเดียวใช่ปะ อันนี้สามารถใส่น้ำจิ้มลงไปให้มันมีรสชาติกลมกล่อมได้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมิกทั้งสอง น้ำจิ้มเลย เอาลงไปในซุปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ใส่ลงไปชอบมากชอบน้อย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะค่ะ ชอบไม่เผ็ดก็ ใส่เยอะๆมันจะได้อร่อย อ่ะ อันนี้ก็สูตรกวางตุ้งนะคะ ใส่ลงไป ต้องขอบคุณ อ่ะ เห็นกันชัดเจน ต้องขอบคุณ Healthy Boy สปอนเซอร์รายใหญ่ของเราวันนี้ เอาคุณค่ะ ทุกอย่าง อ่ะ เห็นไหม สีเริ่มมาแล้ว สีเริ่มได้แล้ว คือทุกคนคะ มันหอมมาก ดิฉันขอชิมก่อนแล้วกันนะคะ คืออดใจไม่ไหวจริงๆ ร้อน สุดยอด อีกรอบ ว้าว อร่อย อร่อย ได้เลย ได้เลยทุกคน ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถเติมพริกได้นะ แต่ส่วนแท็กคือ แค่นี้คือมันโอเคแล้วไง คือมันเลิศแล้วอะ อันนี้คือหมูที่เราหมักไว้ เราก็สามารถเอามาใส่ถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศคือเอาเด้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากิน หมูสไลด์ นี่ยังไม่ละลายดีเลยนะ นี่อย่างนี้ค่ะ เวลาทานหมูสไลด์นะคะ ทุกคนเพื่อให้เกิดอรรถรสและอร่อยมากขึ้น เอาลงไป ไม่ต้องนานนะคะ ห้ามนานนะ อย่าเอาลงไปต้มนะ แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ พอแล้วค่ะ แค่นี้เอง น้ำจิ้มของเรา วันนี้นะคะ อันนี้คือที่ใส่ <laughs> ที่เทออกจากขวดแล้วก็ใส่ในนี้แล้ว ปล่อยให้มันเย็นนิดนึง ดิฉันขอปิดก่อน คุณจ๋า หมูสไลด์ค่ะ ใส่น้ำจิ้มลงไป น้ำจิ้ม นี่คุณขา อุ้ย เอาน้ำจิ้ม จิ้มลงไป จิ้มลงไปแล้วก็คุณ เป่านิดนึงมันร้อน สุดยอด คือมันดี อันนี้ต้องตั้งไว้ คือมันดีค่ะ คุณค่ะ อันนี้ มาจากอันนี้คือเต้าหู้ที่มาจากตรงนี้นะคะ แต่บอกเลยว่ารสชาติเขาคืออร่อยมากแม่ นี่นะ ต้องใส่ถ้วยนิดนึง มันร้อน มันเป็นเต้าหู้แบบเขาเรียกเต้าหู้อะไรอะเต้าหู้ปลา แต่คือมันได้ลูกค้า เป่านิดนึงนะ ลุย มันเลิศ ส่วนอันนี้ไทยฟิชเค้กนะคะ คุณจะทอดก็ได้ คุณจะต้มก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วแท็กชอบย่างนะคะ ก็คือก็อร่อยไปอีกแบบ ส่วนอันนี้ค่ะ เราจะมากินสูตรดั้งเดิมที่ผสมเต้าหู้ยี้ดูนะ จิ้มลงไป สูตรนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ชอบรสเผ็ดนะสำหรับสาวๆที่ชอบรสเผ็ด อันนี้คือได้เลยนะ มันจะออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด แต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะทุกคนคะ เปรี้ยวกำลังดี แต่มันจะไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะทุกคนคะ มันคือรสชาติของเต้าหู้ยี้นั่นเองนะคะ มาอีกรอบนึง เต้าหู้ปลานี่คือเลิศมากเลยนะ คือแท็กชอบอะเพราะว่าข้างในมันจะเหมือนว่าผสมข้าวโพด แล้วก็มีเนื้อปลา คือแบบได้อะบอกเลยว่ามันเลิศมาก คือจะให้ดูอย่างนี้ค่ะ เห็นชัดเจนไหม ข้างในคือได้เลยเรามาชิมกุ้งเด้งกันต่อนะคะทุกคนค่ะ ดู ว้าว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 เด้งเด้งดึงดึงเลยนะ เด้งเด้งหลึงดึงเลยนะทุกคนนะ รอบนี้นะคะ เราจะทานจิ้มกับ Healthy Boy Sukiyaki Cantonese Style นะคะ ก็คือสูตรกวางตุ้งนั่นเองนะคะ สูตรนี้ก็จะออกหวานกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีงาด้วยนะคะ กลิ่นหอมของงาขาวนะคะจิ้มลงไป คุณคะยั่วยั่วค่ะมันเด้งในปากทุกคน มันได้อะมันเด้งในปาก อีกรอบหนึ่งก่อนคือฟินมาก กุ้งไปแล้วใช่ไหม เอาเนื้อต่อเลย เอาเนื้อต่อเลยนะ อันนี้คือเนื้อเด้ง ดู จุ้ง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 เด้งดึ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 ง แต่มันร้อนต้องตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ เพราะมันร้อน โอ้ย เนื้อเด้งดึงอะ ดูสิทุกคน กินกับน้ำจิ้มสุกี้ยากิตราเด็กสมบูรณ์ อร่อย คือมันเลิศอ่ะ prefer เลย ได้ในนี้กินกับสูตรดั้งเดิมก่อนนะทีนี้ บอกเลยว่า จะสูตรไหน ตอนไหน ไม่สำคัญละ คือมันอร่อยทั้งสองสูตรเลยจ้า มาต่อ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ การทานสุกี้ยากิให้อร่อยและให้ครบนะคะ เราจะต้องขาดไม่ได้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้ต้องมีคุณภาพและอร่อยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณสุกี้ยากิ Healthy Boy อย่าลืมนะคะ มี 2 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรก สูตรดั้งเดิมค่ะ ผสมน้ำเต้าหู้ยี้ สูตรที่ 2 สูตรกวางตุ้ง ผสมงาขาว และอื่นๆอีกมากมาย อยากกินอาหารอร่อย อย่าลืมแท็กไทยฟู้ดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาทุกคนไปกินเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะทุกคนค่ะ และที่สำคัญอยากจะทานอาหารอร่อย อยากจะทานผักสด อยากจะทานน้ำจิ้มอร่อยๆ อยากจะทานสินค้าไม่ว่าจะเป็นกุ้งเด้งหมูเด้งนะคะ ที่แท็กไทยฟู้ดเขามีขายนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะคะที่ www.tagthaifood.com ค่ะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปรีวิวสินค้าตัวไหนนั้น แล้วติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย